โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกเลยนะครับ มาปึ๊บ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคอันที่สองครับ สาม สอง หนึ่ง hop hop หนึ่ง สอง สาม เร็วครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปเข้าเข้าออกออกนะครับ สาม สอง หนึ่งอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปนะครับ อยู่กับที่เข้าออกครับอึ๊บ หนึ่ง สองให้เร็ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนครับอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคเอาออกแล้ว เดี๋ยวก็จะวิ่งนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไปสีเหลืองก่อนครับ ให้ speed เร็วเลยนะครับ เปลี่ยนทิศทางเร็วเลยครับ มาสาม สอง หนึ่ง ไป เร็ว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 เปลี่ยนเลยเยี่ยม jog กลับมา jog มา jog มา เน้นให้จบเร็วนะครับ สาม สอง หนึ่งอึ๊บ เยี่ยม กลับมา เดี๋ยวจะบอกสีนะครับ รอบเดียวนะครับ มา jog กลับมา เดี๋ยวจะบอกสีอะไรก็ไปสีนั้นเลยนะครับ มา ไป น้ำเงิน โอเคฮะ ดันตัวให้เร็วนะฮะ อีกรอบนึงครับ เมื่อกี้พลาดพลาด โอเคมา เหลือง ดี ตัวนี้ อันนี้รอบเดียวนะฮะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวจะบอกสีอะไรให้ไปอีกสีหนึ่งนะครับ มา ไป น้ำเงิน โอเค ดีมากครับ ผ่าน ต่อไปไปที่อันที่สองนะครับ พักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีกรวยสี่กรวยนะครับ แล้วก็จะมีแบบกระโดด turn แล้วก็ถ้าบอกสีอะไรก็เอาขาไปแตะสีนั้นนะครับ มา เราเริ่มจาก hop ไว้ครับ hop น้ำเงิน ขาว เหลือง เหลือง โดด โดด เหลือง ขาว ขาว โดด turn turn ขาว โดด เหลือง เหลือง ขาว turn โอเค พลาดไปนิดนึงนะครับ แล้วประมาณสิบห้าวินะครับ แล้วเราก็พักนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาฝั่งนี้ อันนี้ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ ก็มีสามกรวยนะครับ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ปึ๊บ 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 แต่ก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามครับ เดี๋ยวเราให้นักกีฬาแบบ แตะนะครับ ก้มลงไปแตะเลยนะครับ ว่าสาม สอง หนึ่ง แตะเลยนะครับ แตะเลยนะครับ สอง สาม แตะกรวย สาม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หนึ่ง สาม สาม สอง โอเค เรียบร้อยฮะ อันที่สอง เอ้ย อันที่สาม เอ้ย อันที่สี่ <laughs> ต่อไปอัน ชุดสุดท้ายนะฮะ ก็จะมีกรวย สี่เหลี่ยมนะครับ สี่สี แล้วก็จะมีตัว วางสามกรวย แล้วก็ตัวกรวยสีเหลืองนะ ตัวนั้นเดี๋ยวเราจะแบบเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทางกระทันหันเร็วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมา เริ่มจากเปลี่ยนไปทีละสีก่อนนะครับ ถ้าผมบอกไปปุ๊บให้แบบ วิ่งไป อ่า turn หมุนตัวไปด้านหลัง แล้วก็วิ่ง แล้วก็ซิกแซก แล้วก็วิ่ง sprint ผ่านกรวยสีเหลืองไปเลยนะครับ มา ขาว เหลือง เหลือง ไป ซิกแซก ซิกแซก ไป ใช่ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาไป ขาว ขาว ชมพู ขึ้นมาไม่เป็นไร ลื่นฮะ พื้นลื่นเพราะว่ารดน้ำอยู่ เอาใหม่ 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 ระวังด้วยนะครับ มา น้ำเงิน เหลือง ชมพู ไป ไป ซิกแซก เปลี่ยนทิศทางด่วน ใช่ เรียกว่าการเปลี่ยนทิศทางโดยที่เรายังมีความเร็วอยู่นะฮะ เหมือนกับเรายังเร่งความเร็วให้สุดนะครับ ต่อไปนะครับ อันนั้นตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะ เพิ่มตัวการแปรลูกบอลเข้าไปด้วยนะครับ นี่เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทิศทางไปหาสีที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็กลับมาตรงกลาง และพร้อมกับแปรลูกบอลตลอดนะครับ โอเค มา สาม สอง เหลือง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็แปร ใช่ น้ำหนักทิศทางนะครับ น้ำเงิน ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำหนักทิศทาง ใช่ ขาว เดี๋ยวจะเริ่มเร็วขึ้นมามากขึ้นนะครับ เหลือง น้ำเงิน น้ำเงิน โอเคฮะ โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็น เดี๋ยวจะเป็นบอลอยู่ตรงกลางครับ ลูกบอลอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้ว แล้วก็ เปลี่ยนทิศทางพร้อมลูกบอลครับ มา เสร็จแล้วก็ถ้าผมบอกไปปุ๊บ แล้วก็วิ่งไปข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับเลี้ยงลูกบอลไปด้วยนะครับ เลี้ยงลูกบอลหลบซิกแซกนะครับ สาม สอง หนึ่ง hop ไว้ครับ เหลือง เลี้ยง เลี้ยง บอลให้ติดเท้าตลอด ไว้ตรงกลาง hop ชมพู ใช่ บอลให้ติดเท้าตลอด hop hop ไป พลิกตัวเลี้ยง ซิกแซก แล้วก็ sprint ไป สวยมากครับ ก็จะเป็น หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า ห้าแบบฝึกง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะเพิ่มปฏิกิริยาการตอบสนอง หรือว่าแบบ reaction reaction time ครับ ให้แบบให้ ให้เร็วขึ้นนะฮะ ก็ลองไปฝึก แล้วก็เอาไปดัดแปลงดูได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ